ไปเริ่มต้นพิกัดข่าวเช้านี้นะคะ ที่เรื่องของแม่น้ำโขงกันบ้างนะคะ เพราะว่าล่าสุดมีประกาศเตือนประชาชนบริเวณริมแม่น้ำโขงค่ะ
ค่ะ
ให้เพิ่มความระมัดระวัง คาดการณ์กันนะคะว่าอีก 2 วันจากนี้ปริมาณน้ำนั้นจะสูงเพิ่มขึ้น หลังจากที่เขื่อนประเทศจีนค่ะ ตอนนี้ปล่อยน้ำออกมามากกว่าเท่าตัว แล้วก็หลายจุดในน้ำโขงด้วย
ค่ะคือตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็ประกาศเตือนแล้วนะคะใครที่อยู่ริมฝั่งน้ำโขงทั้งประชาชนชาวประมงชาวเรือต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าคุณพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าประเทศจีนเนี่ยเขาปล่อยน้ำจากเขื่อนออกมามากขึ้นอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ไปดูตัวเลขนะคะปริมาณน้ำอัตราการไหลเข้าลดลงเหลือเพียง10ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าอัตราการไหลออกนี่สิคะปกติเฉลี่ยจะอยู่ค่าไม่เกิน 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นแต่เมื่อวานนี้ไปตรวจสอบสูงขึ้นเป็นมากกว่า 2,432 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างที่ไปไหลผ่านอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายก็เห็นว่าเพิ่มขึ้นนะคะวัดได้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนสูงขึ้นเกือบ6เมตรแต่ก็มองว่ายังไม่ไปกระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเพราะว่าถ้าเป็นจุดวิกฤตเนี่ยก็จะอยู่ที่13เมตรแต่ก็ขอให้ระวังโดยเฉพาะในช่วง2วันนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ ทางผู้ว่าจังหวัดบึงกาฬนะคะ ประกาศเตือนให้ประชาชนที่อยู่บริเวณริมน้ำโขงเพิ่มความระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ขับเรือข้ามไปมาสองฝั่งไทยกับลาว รวมไปถึงชาวประมงที่หาปลาตามลำน้ำโขงด้วย ให้เพิ่มความระวัง คือแบบนี้คุณธนิการคะกระแสน้ำตอนนี้เนี่ยจากการที่ไปดูเห็นบอกว่าไหลเชี่ยวแรงมาก
ค่ะ
อาจจะเป็นอันตราย เพราะว่านอกจากกระแสน้ำที่ไหลแรง ยังมีกิ่งไม้จำนวนมากไหลมากับกระแสน้ำนะคะ แล้วก็พัดพาทำให้โป๊ะเทียบเรือโดยสารระหว่างไทยกับลาวนั้น มีความพังเสียหายไปแล้วในก่อนหน้านี้
ค่ะ
ตอนนี้ต้องเพิ่มความระวังเป็นพิเศษ 2 วันนี้น้ำสูงขึ้น ถ้าวิกฤตถึงขั้น
ค่ะ
13 เมตรนี่งานเข้าแน่เลยค่ะ
หลายพื้นที่ทีเดียวนะคะเจอปัญหาแบบนี้ทั้งเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ใครที่อยู่ริมน้ำโขงต้องระมัดระวังคอยติดตามประกาศของทางการอย่างใกล้ชิดกันนะคะ